ขอยืมสามีแกได้ปะ พี่พอดดื่มเยอะๆเลยสิคะ ดื่มหมดเลยค่ะ
นี่มันก็ดึกมากแล้วอะทำไมพี่พอยังไม่กลับอะ
เสร็จฉันแน่ ฉันรอโอกาสนี้มานานแล้ว ตอนแรกเนี่ย ฉันกะว่าจะยืมสามีแกแค่วันเดียวอะ แต่ว่าตอนเนี้ย ฉันไม่คืนแล้วนะ
อุ๊ยแกสวยขึ้นเยอะเลยนะ
แน่นอน
อืม
แกก็เหมือนกันนะเนี่ยตั้งแต่มีแฟนเนี่ยความสวยนี่ พุ่งทะลุเลยอะ
โหแกก็เวอร์เกิน
เออ นุช ฉันขอยืมสามีแกได้ปะ
ฮะ มิ้นนี่แกจะบ้าเหรอไปยืมสามีคนอื่นเนี่ยใครเขาจะให้ยืม
ไม่ใช่อย่างนั้น ก็ ท่านย่าของฉันอะเร่งรัดให้ฉันรีบแต่งงาน แล้วถ้าเกิดว่าฉันยังหาสามีไม่ได้เนี่ย ท่านย่าก็จะไม่ยอมยกสมบัติให้ฉันน่ะ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ฉันขอยืมพี่พอไปเป็นแฟนไปไว้ยาพรุ่งนี้ได้ไหมอ่ะ
คือ แกจะให้พี่พอสปลอมตัวเป็นแฟนแกเหรอ
ใช่ แกโอเคไหม
มิ้น จริงๆแกก็สวยนะผู้ชายมาจีบแกก็เยอะแล้ว ทั้งหล่อทั้งรวยทำไมแกไม่เลือกสักคนน่ะ นี่อย่าบอกนะว่าแกไม่ได้ชอบผู้ชายอะ
บ้า ฉันชอบผู้ชายสิ แต่แค่ฉันยังหาผู้ชาย ที่ถูกใจไม่ได้ ฉันนี่อิจฉาแกจริงๆเลยอะนุช แกได้คบกับพี่พอดทั้งหล่อทั้งเท่ น่ารัก แล้วก็นิสัยดี เออ พี่พอดโอเคหรือเปล่าคะ แล้ว นุชโอเคหรือเปล่า
คือ ฉันเกรงใจพี่พอสอะ
อืมงั้นต้องลองถามพี่พอดดูดีกว่า ว่าจะยอมเป็นแฟนมิ้นไหม
ฮะ
เออเป็นแฟนหลอกๆอ่ะ พี่พอดว่าไงคะ โอเคหรือเปล่าคะ
เออ พี่ก็โอเคนะ ก็เห็น มิ้นท์เนี่ยเป็นเพื่อนสนิทนุชนี่
แต่ แต่ว่า
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่พอด ขอบใจแกมากเลยนะนุช งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเจอกันสิบโมงนะคะ เดี๋ยวมิ้นมารับ
เอ่อ ครับ
แกจะบ้าเหรอมิ้นแล้วท่านย่าแกจะเชื่อเหรอ
ก็ ต้องขึ้นอยู่กับพี่พอดแล้วแหละ ว่าจะเล่นสวมบทบาทไหม
มามากินขนมกันดีกว่า
อันนี้อร่อยมากเลย
คุณย่าคะนี่พี่พอตเตอร์ค่ะแฟนของมิ้นเอง
อ๋อสวัสดีจ้า แล้วเป็นลูกเต้าเหล่าใครล่ะ ทำงานอะไรเหรอ
พี่พอตเตอร์เนี่ยเขาเป็นลูกชายของเจ้าของบริษัทนำเข้าส่งออกรถยนต์ค่ะแล้วก็ยังมีธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ด้วยค่ะคุณย่า
ได้เจอแฟนมิ้นท์เนี่ยย่าก็สบายใจ เออ เด็กๆนั่งคุยกันไปก่อนนะ ย่าจะไปทำธุระสักหน่อย นั่งคุยกันตามสบายจ้ะ นะแจง
ได้ค่ะย่าระวังด้วยนะคะ
จ้า
มิ้นท่านย่าไม่อยู่แล้วอ่ะเลิกเล่นละครได้ละ
ไม่ได้นะ บ้านหลังเนี้ยมีกล้องวงจรปิดอยู่ทุกมุมเลยคุณย่าท่านคงกำลังแอบมองเราอยู่อ่ะพี่พอดเอามือมาโอบมิ้นเร็ว
เออ มันจะไม่ดีเปล่าวะมิ้น
พี่พอดก็อุตส่าห์มาทั้งทีเนี่ยก็แสดงละครให้คุณย่าท่านตายใจหน่อยเถอะเร็วๆโอบสิ
แล้วตอนนี้พี่กลับบ้านได้ยัง
อะไรเนี่ย พี่เพิ่งมาไม่ใช่เหรอจะรีบกลับทำไม เดี๋ยวท่านย่าก็สงสัยหรอก ยิ้มหน่อยสิคะพี่พอด
นี่ พี่พอยังไม่กลับอีกเหรอ
ใช่ดิแก ฉันก็ร้อนใจอ่ะ โทรไปก็ไม่รับเลยทั้งคู่อ่ะแก ไม่รู้จะทำไงอ่ะ
จริงเหรอแก งั้นเดี๋ยวฉันช่วยโทร อะไรวะ ไม่รับทั้งสองคนเลย
แก งั้น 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 งั้นเราบุกไปบ้านมิ้นเลยไหม
จะบ้าเหรอแก ถ้าแผนแตกขึ้นมาทำไงอะถ้าท่านย่าของมิ้นรู้เนี่ย เราจะซวยกันนะ ฉันว่า เรารออยู่นี่แหละ เดี๋ยวก็คงกลับอะ
แก แล้วฉันจะทำยังไงอ่ะ นี่มันก็นานแล้วนะแก
พี่พอดคะดูนั่นสิคะ <laughs> ตลกมากเลยค่ะพี่พอด พี่พอดชอบไหมคะ
เออสสนุกดีครับ
คุณพอตเตอร์คะพอดีคุณหญิงท่านเรียนเชิญทานข้าวเย็นด้วยกัน
ฮะเข้าเย็น ไม่ได้คือนุชเขา
ก็ได้จ้ะเดี๋ยวไปบอกท่านย่านะว่าพี่พอดเนี่ยจะอยู่ทานข้าวเย็นด้วยกัน
ค่ะ
มิ้น นี่เราทานข้าวเย็นจริงเหรอคือนุชรอพี่อยู่อะ
ไม่ได้นะพี่พอด ก็ท่านย่าสั่งเราสองคนก็ต้องทำตามสินะพี่พอดนะอยู่กินข้าวเย็นแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวพอทานข้าวเย็นเสร็จมิ้นรีบให้พี่พอดไปหานุชเลย นะ
เออ ก็ได้แต่ว่าพี่ขอโทรหานุชก่อนนะ
ก็ได้ แต่คุยเบาๆแล้วกันเดี๋ยวท่านย่าท่านได้ยินอ่ะ
ฮัลโหล
เออนุช คือพี่ยังกลับบ้านไม่ได้นะ
อ้าวแล้วพี่พอจะกลับกี่โมงอ่ะ
เออคือพี่ต้อง ทานข้าวกับคุณย่าให้เสร็จก่อนนะถึงพี่จะกลับได้ นุชรออยู่ที่บ้านก่อนนะแล้วนุชเหงาไหมครับทำอะไรอยู่
ไม่เหงาแล้วค่ะ มีอันมาอยู่เป็นเพื่อนอ่ะ พี่พอดก็รีบกินข้าวแล้วก็รีบกลับบ้านนะ อ่ะ แล้วก็ เออ เออ
เอออย่าเลยนุช
เออเปล่าเปล่าเปล่าค่ะ
เออนุชเดี๋ยวพี่ต้องรีบวางนะ แค่นี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
พี่พอดคะเดี๋ยวดูอันนี้ต่อก็ได้ค่ะ สนุกดี อยากดูอะไรอีกไหมคะ
เออ แล้วแล้วแต่มิ้นเลยครับ
<laughs>
อ้าวแล้วท่านย่าล่ะครับ
เออ พอดีท่านย่าไม่สบายอะค่ะ บอกให้คุณสองคนทานไปก่อน เดี๋ยวท่านย่าดีขึ้นจะมาพบค่ะ
แล้วท่านย่าจะลงมากี่โมงครับ
เออ พี่พอด ท่านย่าท่านอายุมากแล้วอะกะเกณฑ์เวลาไม่ค่อยได้หรอก เดี๋ยวพี่พอดอยู่ทานข้าวรอท่านย่าก่อนก็ได้ถ้าท่านเขายังชั่วเนี่ยท่านจะลงมาเองอย่าเพิ่งรีบกลับเลยค่ะ ถ้ากลับตอนนี้เนี่ยมันจะเสียมารยาทนะคะ
แต่ นุชรอพี่อยู่นะ
โอ๊ย ไม่เป็นไรหรอกนะ นุชก็มีอันอยู่แล้วนี่ นะพี่พอดช่วยมิ้นหน่อยนะ ใกล้จะจบแล้วเนี่ยแป๊บเดียว
อืมก็ได้ก็ได้อืม
ไวน์มาแล้วค่ะ
นี่ ถ้าเธอมีอะไรจะไปทำเนี่ยก็รีบไปทำซะสิ นี่ วายค่ะพี่พอด นี่ วายค่ะ
คือ พี่ว่าพี่ไม่ดื่มดีกว่าเพราะเดี๋ยวพี่ต้องขับรถอะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่พอสเดี๋ยวให้คนขับรถที่บ้านเนี่ยขับไปส่งก็ได้ค่ะ นี่ไวอย่างดีเลยนะคะเนี่ยอุตส่าห์รอโอกาสพิเศษแบบนี้ตั้งนาน
แต่พี่เป็นคนดื่มแล้วเมาง่ายมากเลยนะถ้าพี่ดื่มเนี่ยคือหลับไปเลยอะพี่ว่าอย่าดีกว่า
พี่พอสอย่าลืมสิคะว่าคุณย่าท่านแอบมองเราอยู่นะ ดื่มเร็ว พี่พอสดื่มเยอะๆเลยสิคะ ดื่มให้หมดเลยค่ะ เอาอีกไหมคะ เดี๋ยวมิ้นเทให้ค่ะ ดื่มอีกเลยค่ะ พี่พศคะ พี่พศ
อืมอืม
โอ๊ย โอ๊ย นี่มันก็ดึกมากแล้วอะทำไมพี่พอยังไม่กลับอะ หรือว่า จะมีเรื่องอะไรหรือเปล่า ทำไงดีอะแก
นุช ฉันพูดตรงๆนะฉันเป็นห่วงพี่พอดของแกอะ
แกหมายความว่าไง
นี่แกดูไม่ออกจริงๆเหรอ ฉันว่ามิ้นดูเหมือนชอบพี่พอดของแกอะ
บ้า แกพูดอะไรเนี่ย มิ้นมันเป็นเพื่อนสนิทฉันนะเว้ย ไม่มีทางหรอก
นี่แกเพื่อนก็ส่วนเพื่อนป่ะผัวก็อีกเรื่องนึง
อัน แกพูดอะไรของแกเนี่ย
ขอให้ไม่เป็นอย่างที่ฉันคิดแล้วกัน
เสร็จฉันแน่ ฉันรอโอกาสนี้มานานแล้ว
พี่พอส พี่พอส
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็เมื่อวานนี้พี่พอดเมาแล้ว แล้วเราก็
ฮะ จริงเหรอแต่พี่จำอะไรไม่ได้เลยอะคือแบบ
มินพยายามดิ้นแล้วอะ แต่สู้แรงพี่พอดไม่ไหวอะ เราสองคนก็เลย
จริงเหรอมิ้น จริงเหรอแต่ พี่จำอะไรไม่ได้เลยนะ
นี่พี่พอด พี่คิดจะไม่รับผิดชอบมิ้นเหรอ คุณย่าท่านรู้เรื่องนี้แล้วด้วยนะ คุณย่าท่านโมโหมากเลยอ่ะคุณย่าท่านบอกว่า ถ้าพี่พอดไม่รับผิดชอบมิ้นนะ คุณย่าท่านจะแจ้งตำรวจนะ
ไม่ได้นะแต่คือโอ้ยพี่จะทำไงดีวะโอ้ย
พี่ต้องเลิกกับนุช
เฮ้ยไม่อ่ะ
ทำไมล่ะพี่กับนุชยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันซะหน่อยเดี๋ยวคุณย่าเนี่ยท่านจะดำเนินการเรื่องทะเบียนสมรสให้เราสองคนนะ
พี่ไม่เลิกอ่ะพี่ไม่เลิกกับนุช โอ้แล้วพี่จะทำยังไงดีวะเนี่ยมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย
นุชแกใจเย็นนะเดี๋ยวรอสองคนนั้นมาแล้วค่อยถามก็ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
แจงออกไปก่อนไป
พี่พอด เกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมเมื่อคืนพี่ถึงไม่กลับบ้าน พี่พอดบอกนุชมาสิ
นี่ฉันว่าแกกับอันอะกลับไปก่อนเถอะ
มิ้น แกหมายความว่ายังไงอะ
นี่ไอ้เพื่อนชั่วนี่แกทำอะไรพี่พอดอะบอกมานะ
ฉันเหรอทำอะไรพี่พอด แกต้องถามพี่พอดมากกว่าว่าเขาทำอะไรฉัน
พี่พอด บอกมาสิว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ
คือ นุช พี่ขอโทษนะ พี่มันไม่ดีเองอ่ะ พี่เลวเองอ่ะ
มิ้น นี่อย่าบอกนะว่าแกกับพี่พอด แล้วอะ
ได้ ถ้าพี่พอดไม่พูดฉันจะพูดเอง เมื่อคืนนี้เนี่ยฉันกับพี่พอดดื่มกันนิดหน่อย ก็เลยเมา แล้วหลังจากนั้นพี่พอดก็ ปั้มฉันอะ พอใจหรือยัง
นี่มันเรื่องจริงเหรอ
นุชคือพี่ไม่รู้เรื่องนะคือเมื่อคืนพี่เมาอ่ะ
ไม่จริงอะ ปกติพี่พรไม่ใช่คนกินเหล้าเมาแบบนั้น
นั่นสิมิ้นนี่แกวางแผนทำอะไรกันแน่
<laughs> พี่พอดเนี่ยเขาคุยกับฉันแล้วว่าเขาจะตกลงเลือกฉัน ต่อไปนี้พี่พอดจะไม่กลับไปหาแกแล้วแหละนุช
มิ้นแกทำแบบนี้กับเพื่อนได้ไงวะ
อะไร ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย พี่พอดต่างหากที่ปล้ำฉัน เออจริงๆตอนแรกเนี่ยฉันกะว่าจะยืมสามีแกแค่วันเดียวอะ แต่ว่าตอนเนี้ย ฉันไม่คืนแล้วนะ
ทุเรศฉันไม่คิดเลยนะว่าแกจะเป็นคนแบบเนี้ยหน้าด้าน
ฉันไม่คิดเลยนะว่าแกจะกล้าหักหลังฉันแบบเนี้ย
ทำไม
แกมันโคตรเลวเลยมิ้น
ฉันอยากได้อะไรฉันก็ต้องได้ แม้กระทั่งพี่พอดเอง เสียใจด้วยนะจ๊ะเพื่อนรัก
นางหลานไม่รักดี นางหลานไม่รักดี แจงอ่ะเล่าให้ฉันฟังหมดแล้วฉันรู้เรื่องหมดแล้ววางแผนอ่ะ แย่งแฟนเพื่อน แกมันเลวมาก เฮ้ยอะไรกันเนี่ย ยังไม่ทันแต่งงานกันเลยทำแบบนี้ได้ยังไง ฮะ
เออ
ตาพอดเป็นอะไร
พี่พอดเขาดื่มเยอะค่ะเขาก็เลยเมาค่ะคุณย่า
งั้นมิ้นกลับไปห้องเลยกลับไปห้องตัวเองส่วนพอดอ่ะไปเดี๋ยวย่าเนี่ยจะให้แจงมาดูแลไป
ค่ะ
ทำตัว นุชสบายใจได้เลยนะลูก พอดกับมิ้นท์น่ะไม่มีอะไรกันมิ้นท์น่ะมันวางแผนหลอกทุกคน
มิ้น พี่ไม่เคยคิดเลยนะว่ามิ้นจะเลวขนาดนี้ พี่ไม่เคยคิดอะไรกับมิ้นเลยนะ ที่พี่ช่วยอ่ะเพราะพี่เห็นนุชเนี่ยเป็นเพื่อนกับมิ้นนะ แต่สุดท้ายอ่ะมาหักหลังพี่แบบเนี้ย เธอเป็นผู้หญิงสว่างมากๆเลย
แกมันเลวได้ใจจริงๆเลย
ฉันโคตรเสียใจเลยว่ะที่แกทำแบบนี้อ่ะ
คือ ฉันขอโทษด้วยนะนุช ฉันทำไปเพราะว่าฉันแอบชอบพี่พอดอ่ะ
ผู้ชายมีตั้งเยอะแยะทำไมไม่ชอบ แล้วทำไมต้องมาแย่งคนอื่นอ่ะ นี่จริงๆแล้วเนี่ยแกไม่ได้รักพี่พอดหรอก แกมันโรคจิตชอบคนมีเจ้าของแล้วแย่งเขามา แกต้องการเอาชนะแกต้องการทำให้คนอื่นเขาเจ็บ
นุช ย่าขอโทษหนูด้วยนะ ย่าเลี้ยงมิ้นมาไม่ดีเอง มิ้นมันถึงเป็นคนนิสัยแบบนี้ไง ส่วนมิ้นนะ ย่าเนี่ยจะไม่ยกสมบัติให้แม้แต่บาทเดียวเลย สมบัติย่าทั้งหมดเนี่ยย่าจะไปยกไปถวายวัด
คุณย่าแต่หนูเป็นหลานคุณย่านะคะ
ฉันไม่มีหลานแบบนี้ไปแจง
คุณย่า คุณย่าคะ เฮ้ยเพราะพวกแกนั่นแหละ คุณย่าถึงทำกับฉันแบบนี้อ่ะเพราะแกนางนุชแกแย่งทั้งสมบัติทั้งพี่พอดไปจากฉันเพราะแกคนเดียวเลยฉันเกลียดแกเฮ้ย
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คลิปของพวกเราด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเรา